คำแนะนำการส่องตรวจกระเพาะปัสสาวะ โดยห้องผ่าตัดโรงพยาบาลแม่สอด การส่องตรวจกระเพาะปัสสาวะ ทำในผู้ป่วยที่มีอาการหรือโรคดังต่อไปนี้ ภาวะปัสสาวะไม่ออก และสงสัยการอุดกั้นของระบบทางเดินปัสสาวะส่วนล่าง ปัสสาวะมีเลือดปน มีอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง สงสัยมีนิ่วในกระเพาะปัสสาวะหรือท่อปัสสาวะ สงสัยมีเนื้องอกในกระเพาะปัสสาวะ หรือต่อมลูกหมาก สงสัยต่อมลูกหมากโต และในผู้ป่วยที่มารับการตรวจฉีดสี ตรวจไตและท่อไต กล้องส่องตรวจในกระเพาะปัสสาวะเป็นท่อโลหะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 7 มิลลิเมตร ยาว 25 เซนติเมตร ประกอบด้วยกล้องส่องขยาย ใช้ไฟฟ้านำแสงสว่าง และใช้น้ำใส่ให้กระเพาะปัสสาวะโป่งเพื่อให้เห็นอวัยวะภายในได้อย่างชัดเจน การเตรียมตัวก่อนตรวจ ไม่ต้องงดน้ำงดอาหาร ยกเว้นในบางกรณีที่แพทย์อาจให้งด เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นผ้าถุงที่เตรียมไว้สำหรับใส่เข้าห้องตรวจ ทำความสะอาดตนเองโดยชำระอวัยวะเพศภายนอกแล้วซับให้แห้ง ถ่ายปัสสาวะก่อนเข้าห้องตรวจเพื่อดูจำนวนปัสสาวะเหลือค้าง ขั้นตอนการส่องตรวจกระเพาะปัสสาวะ เมื่อท่านมาถึงห้องผ่าตัด ยื่นใบนัดตรวจ เซ็นชื่อยินยอมให้แพทย์ทำการรักษา เข้าห้องน้ำ ถอดกางเกงนอก กางเกงใน นุ่งผ้าถุงสีขาว และเสื้อที่เตรียมไว้ให้ ปัสสาวะทำความสะอาดอวัยวะเพศ แล้วมานั่งรอหน้าห้องตรวจ เมื่อเข้าห้องตรวจ ผู้ป่วยต้องนอนในท่าแยกขา ยกวางบนขาหยั่ง ให้ก้นชิดอยู่ปลายเตียง เพื่อสะดวกในการสอดใส่เครื่องมือ มือสองข้างต้องประสานกันไว้บนอก ผู้ป่วยจะต้องได้รับการทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศใหม่ หลังจากนั้นคลุมด้วยผ้าปลอดเชื้อ มีช่องเปิดสำหรับอวัยวะเพศ ผู้ป่วยจะได้รับยาชาก่อนตรวจ แพทย์จะทำการส่องกล้องตรวจระบบทางเดินปัสสาวะ ในขณะทำการตรวจเมื่อรู้สึกปวดและอยากจะถ่ายปัสสาวะจะบรรเทาได้อย่างไร ควรสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยตัวตามสบาย ไม่เกร็ง ไม่เบ่งถ่ายปัสสาวะ จะมีความรู้สึกเหมือนอยากถ่ายปัสสาวะ ถ้าหากปวดปัสสาวะมากจนทนไม่ได้ให้รีบบอกแพทย์ อาการที่พบได้หลังจากมีการตรวจส่องกระเพาะปัสสาวะ คือจะมีอาการระคายเคืองบริเวณท่อปัสสาวะ อยากถ่ายปัสสาวะแต่ถ่ายไม่ออก หรือออกน้อย ปวดแสบท่อปัสสาวะขณะปัสสาวะ หรือมีเลือดปนเล็กน้อย ข้อปฏิบัติภายหลังการส่องตรวจกระเพาะปัสสาวะ ดื่มน้ำให้มากๆเพื่อชำระสิ่งที่ยังคั่งค้างอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเช่นเลือดชิ้นเนื้อก้อนนิ่ว และช่วยป้องกันการติดเชื้อ อาจจะมีอาการปวดแสบท่อปัสสาวะขณะปัสสาวะหรือมีเลือดปนเล็กน้อย รับประทานยาให้ถูกต้องตามแพทย์สั่งสังเกตอาการผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากการแพ้ยาเช่นคลื่นไส้อาเจียนมีผื่นแดงบวมหรือคันตามผิวหนังเป็นต้น ทำความสะอาดอวัยวะเพศทุกครั้งหลังการขับถ่าย โดยเฉพาะผู้หญิงต้องระวังการปนเปื้อนเชื้อจากทวารหนัก การทำความสะอาดอวัยวะเพศต้องเช็ดจากหน้าไปหลังเสมอ และควรทำความสะอาดทวารหนักเป็นลำดับสุดท้าย ผู้ป่วยที่แพทย์ใส่สายสำหรับฉีดสีคาไว้ จะส่งไปห้องเอ็กซเรย์และกลับมาถอดสายออกที่ห้องผ่าตัด รับใบสั่งยาและใบนัดก่อนกลับบ้าน เมื่อกลับบ้านไปแล้วให้สังเกตอาการผิดปกติ ถ้ามีเลือดออกไม่หยุดให้มาพบแพทย์ทันที และมาพบแพทย์ตามวันเวลาที่กำหนดพร้อมใบนัด